สวัสดีครับ นี่คือรายการสาระตะลุง รายการที่จะนำเสนอสาระดีๆ มอบเป็นความรู้แก่เด็กเยาวชน และผู้ที่สนใจเกี่ยวเรื่องหนังตะลุงครับ เอาละครับ สำหรับ EP ที่แล้วท่านก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องกุมไม้ตับไปเรียบร้อยแล้วครับ มา EP นี้ครับ กุมไม้ตับอย่างเดียวไม่ได้ครับ มันต้องจับไม้ชี้กัน มารู้จักกันก่อนครับว่าไม้ชี้มันคืออะไรครับ จากที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ การเหลาไม้ชี้ ซึ่งไม้ชี้นะครับ ก็คือไม้มือรูปหนังนะครับ เราจะเรียกไม้มือหรือไม้ชี้ก็แล้วแต่คน เป็นไม้ที่พูดถึงว่าเป็นกระดูกส่วนที่ว่าทำให้ส่วนแขนนี่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ ซึ่งไม้ตับนี่เป็นเหมือนกับกระดูกสันหลังหรือว่ากระดูกใหญ่นะครับ กระดูกสันหลังของรูปหนัง เป็นกระดูกที่ว่าทำให้รูปหนังนี่สามารถเคลื่อนที่ได้ เดินไปได้ แล้วก็ไม้มือนี่เป็นกระดูกส่วนแขนที่ทำให้รูปนี่ก็เรียกว่ามีชีวิตชีวาขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้นะครับ นี่ก็คือไม้มือ ซึ่งจาก EP ที่แล้วครับ ผมได้แนะนำในการจับไม้ตับไปกับหลายวิธี ซึ่งมา EP นี้นะครับ การจับไม้มือนี้ก็ถามว่ายากไหม มันก็ไม่ยากครับ ไม่ยากเลย ในการจับไม้มือนะครับ จาก EP ที่แล้วก็สอนวิธีการจับไม้ตับไปแล้ว การจับไม้ตับนี้สำหรับคนที่ถนัดขวานี่ก็จะจับไม้ตับด้วยมือขวานะครับ จะจับไม้ตับด้วยมือขวา และจะจับไม้มือด้วยมือซ้ายนะครับ นี่ก็คือลักษณะของคนทั่วไป แต่บางคนนี้ถนัดซ้าย กับบางคนก็อาจจะจับไม้ตับด้วยมือซ้าย และจับไม้มือด้วยมือขวา อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ ซึ่งในการจับนะครับ ในการจับไม้มือ บางคนนี้ยังจับผิดอยู่ ยังจับไม่ถูกนะครับ วิธีนี้นะครับ เป็นวิธีที่ได้มาจากอาจารย์พร้อมนะครับ ได้มาจากหนังพร้อมน้อยตะลุงสากล ซึ่งวิธีการจับไม้มือ อาจารย์ว่าที่ถูกต้องนะครับ ที่ถูกต้อง ต้องจับที่ปลายเหมือนกันครับ ต้องจับที่ปลายไม้ ต้องจับที่ปลายไม้มือ เมื่อจับที่ปลายไม้มือปุ๊บ วิธีการจับ ให้ทำมือครับ อันนี้ครับ แล้วก็แบ ทำมือคว่ำลง เอาให้นะ ง่ายมือครับง่ายมือก็ให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งทีนี้ไปตึงกับชุบ จับไปติดปลายไม้ เมื่อจับนะครับ ในการจับนี่ใช้ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับ ประโคงไม้มือวาย และใช้นิ้วโป้งนะครับ ใช้นิ้วโป้งเป็นตัวเคลื่อนนะครับเป็นตัวเคลื่อนไม้ โดยแต่ว่าเราจะใช้จับแบบโชนนะครับจับแบบโชน เป็นการเคลื่อน นี่นะครับเห็นไหมครับเมื่อ เราจับปุ๊บไม่ต้องเกร็งครับไม่ต้องเกร็ง ใช้ตัวนิ้วโป้งนี่เป็นตัวหมุนแล้วก็นิ้วชี้นี่เป็นตัวช่วยเล็กๆน้อยๆนะครับแขนมันจะได้เคลื่อนเราเลยรูปหน้าบดบางทีอาจจะยากลงมาเลยเนี่ยครับ ตัวจะจ่ายช่องนิ้วนี้ครับเป็นตัวเคลื่อน จะทำให้ลักษณะของ การกลิ้งนะครับการกลิ้ง จะไปตามการเคลื่อนไหวเลยแต่เราอยากจะให้เป็นนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันจัดๆอีกครั้งครับ เอาละครับ เห็นวิธีการจับไม้วิธีการคลึงไม้ไว้แล้ว ซึ่งในนี้นะครับจะเป็นการสาธิตในการ คลึงรูปนะครับ หลักการ จับไม้นะครับหลักการจับไม้เราจะจับ โดยง่ายมือนะครับแต่ว่าเราอย่าคว่ำมือคว่ำมือในที่นี้คือว่าอย่าอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ พออยู่ในลักษณะแบบนี้มันจะยาก มันจะเละเป็นนั่งไม้ไก่โบกไม้ไก่ฮักนะครับ ซึ่งเวลาไปถึงอยู่แบบนี้ครับ เวลาลูบข้าวโจแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราง่ายมือไว้ตลอดนี่ครับทำตามวิธีที่ผมบอก เวลา ลูบไปนะครับเวลาลูบไม้ เวลาลูบข้าวโจมันก็จะสวย ซึ่งเวลาเปลี่ยนไม้นะครับเวลาเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือกับขานี้เนี่ยครับ มันจะควบคุมง่ายขึ้น ลองนำไปปรับใช้กันเลยครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการนาดให้ดูนะครับวิธีการนาด จะนาดอย่างไรครับมาชมกันเลยครับ เอาครับนี่ก็เป็นเกล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับในเทคนิคการจับไม้ชี้ ลองนำไปปฏิบัติกันเลยลองนำไปใช้กันเลยครับ ถ้าผิดถูกอย่างไรก็ คอยมาเล่นกันในคอมเมนต์นะครับ เอาละครับ <coughs> สำหรับ EP ต่อไป รายการสาระตะลุงจะนำเสนอเรื่องอะไร จะสนุกแค่ไหนครับก็ขอติดตามใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe กับช่องปทุมศิลป์สตูดิโอด้วยครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ